คนนี้เป็นเจ้าของบ้านเช่าเป็นเจ้าของบ้านเช่าแกดีไหมฮะดีครับนิสัยแกเป็นยังไงนี่นี่ผมรักแกมากเลยแล้ไม่เจอไม่ได้เจอท่านมานานแล้วด้วยอ๋อครับแล้วก็เวลาผมอยู่เช่าอยู่กับเมียผมเนี่ยผมไม่มีตังค่าเช่าแกก็ไม่เอาตังค์ด้วยอ๋อไม่มีข้าวกินแกก็เอาข้าวขึ้นมาให้อ๋อไม่คนมีพระคุณกับเราเลยคนมีพระคุณมากไม่ได้เจอมาเกือบสิบกว่าปีแล้วสิบกว่าปีแล้วมดก็ไม่เจอเมียผมก็ไม่เคยเจอเหลือฮะมดรักเขาไหมครับรักครับสนิทกันกับเมียผมมาก มีบุญคุณกับคุณหม่ำมากเลยนะฮะเป็นคนที่คอ,อยช่วยเหลือคุณหม่ำตอนที่ยังไม่มีชื่อเสีย,ยงเป็นเด็กจนๆอยู่เลยพบเลยนะครับคุณยุพินเตมีสีสุขครับเกยุพินครับ สิปีแล้วรัเรื่องลจริงจริงดูทีวีเป็นไงสบายีหรือเปล่าสบดีนะสบายค่อยสบายสโลกเดือดพุ่งวงรอยากเจอครับอาเจอครับเจอ้หมครับเจอพวนี้หัวที่ดางอ่ะมาแล้วครับถึงสี่สมัยร้องไงเฮ้ยเรียกมัโอ้ชกเอ้ยลูกเอ้ยคมเี่เอดเคยเคยคิดจะเจอจริง เคยคิดเลยว่าเยอะมากเลยดีไหมครับป้าครโชคดีะล้งนะขอโชคดีไปเรื่อยๆืูว่ามันจะเลิจะิญจริงๆไม่เคยจริงๆเลยกระดาษกระดาษกระดาษเลยครับชูครับชิชู้ ำไม่ได้หกัเยังไงมั้งครับสมัยสมัยตอนที่อยู่ด้วยกันกับเจยุพินคุณมดบอกได้ไหมครับยังไม่เจอหนูยังงี้กูยังไม่ยงบอกว่าอะไรนิจใจนห้องนใจมตากีเจมือไรกูมื่นะฮะกบอกใครกกหนูว่าอะไรเรอ พววร,รพี่คงบอกว่าตามเจไม่ได้ตามเจไม่ได้ไงก็อยากให้น้องได้เห็นเจวันนี้ไงเมื่อกี้จะน้ำตาไหลยอยู่แล้วตอนต<า>เห็ตาม